สวัสดีครับ หลักการทำงานของ Pressure เครื่องซักผ้า แอล จี หกกิโล หลักการทำงานก็คล้ายๆก็เหมือนกันเลยครับกับ Samsung อ่า Pressure ก็มีสามขานะครับ ขากลางก็เป็นกราว ขาริมก็เป็นไฟนะครับ ขาริมจะเป็นไฟ สองจุดห้า โวลต์ ดี ซี ริมอีกด้านก็จะเป็น สองจุดห้า โวลต์ ดี ซี เหมือนกันนะครับ จากนั้นทำการวัด อันนี้คือตัว pressure นะครับ เป็นตัว pressure นะครับ ถอดออกมาเป็นของ แอล จี หกกิโลนะครับ วัดขาริมกับริมครับ ขาริมกับริมจะเป็นขดลวดนะครับ จะได้ ยี่สิบสามจุดสี่ โอห์มครับ ยี่สิบสามจุดสี่ โอห์มครับ วัดขาริมกับริมนะครับ จะเป็นขดลวดนะครับ มีค่าอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า โอห์มครับ และขั้วริมกับกลาง และขั้วริมกับกลางนะครับ จะมี C ต่ออยู่นะครับ ด้านละตัวนะครับ เพื่อทำการสร้างความถี่ร่วมกับขดลวดนะครับ อันนี้คือการวาดออกมานะครับ อันนี้คือตัว pressure นะครับ ตัว pressure มันจะมีสามขายืดออกมานะครับ ขากลางคือกราวนะครับ ให้ต่อกราวนะครับ ขาริมให้ต่อ สองจุดห้า โวลต์นะครับ ขาริมนี้ก็ต่อ สองจุดห้า โวลต์นะครับ ส่วนข้างในเนี่ยจะมีจะมี C สองตัวนะครับ จะมี C สองตัวนะครับ C ไมล่า หรือ C เซรามิก จะมี C สองตัวนะครับ มี C สองตัว อันนี้ C สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาริมกับขาริมนะครับ จะวัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า โอห์มนะครับ เป็นการวัดขดลวดขดนี้นะครับ เมื่อเราป้อน กราวกับไฟเข้ามานะครับ C สองตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เก็บ ประจุคายประจุนะครับทำให้ ขดลวดนะครับ เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับ เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อแกนอันนี้คือแกนเหล็กเฟอร์ไรต์นะครับ อันนี้คือยางดำๆนะครับ การทำงานก็คือจะมีท่อยางคล้ายๆท่อน้ำเกลือนะครับ ต่ออยู่ที่ถังนะครับ อันนี้คือถังเครื่องซักผ้านะครับ เมื่อถอดออกด้านหลังนะครับตรงนี้จะมีท่อคล้ายๆน้ำเกลือนะครับเนี้ยจะต่ออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกกันรั่วนะครับ กันลมออกนะครับ เมื่อน้ำมันขึ้นมาเต็มถังนะครับ ขึ้นมานะครับแรงดันตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไปกดนะฮะมันจะไปกดหน้ายางตรงนี้นะครับ ให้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 มันบุ๋มลงไปนะครับ เมื่อบุ๋มลงไปแกนเฟอร์ไรต์ก็จะบุ๋มก็จะเข้ามาในขดลวดมากขึ้นนะครับ เมื่อมันเข้ามาในขดลวดมากขึ้น ผลก็คือทำให้ความถี่นั้นนะครับ ต่ำลงนะครับ ตรงนี้จะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ เมื่อแกนเฟอร์ไรต์เข้ามาก็จะทำให้สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปในทิศทางทำให้ ซี สองตัวนี้นะครับ เก็บประจุช้าคายประจุช้าลงนะครับคือความถี่ต่ำลงนั่นเองนะครับ ความถี่ของเครื่องซักผ้านะครับของ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เค นะครับขณะไม่มีน้ำนะครับ และเมื่อมีน้ำเต็มถังก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เค เฮิรตซ์นะครับ ความถี่จะตกต่ำลงมาประมาณ สี่ เค เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้ อันนี้ครับ ทีนี้เมื่อทำการป้อนอลองทำการป้อนไฟนะครับ เมื่อทำการป้อนไฟ เดี๋ยวนะ อ่าอ่ามันจะยุบลงอย่างไร แล้วความถี่เปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่าเดี๋ยว อ่าอันอันนี้นะครับก็คือเนี่ยนะครับคือวาล์วนะครับ เอ้ยไม่ใช่คือ pressure นะครับอ่านะเมื่อลมมามันจะกดตรงนี้นะครับลมมันจะผ่านท่อน้ำเกลือมากดตรงนี้นะครับ นะน่าจะมีพลาสติกข้างในแกนเฟอร์ไรต์นะครับ ไหลลงไปไหลลงไปลึกปุ๊บ ยิ่งลึกก็ยิ่งความถี่ต่ำลงนะครับ อ่านี่ยางนะครับที่กดอันนี้คือแกนเฟอร์ไรต์นะครับสีดำๆนะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือการเฟอร์ไรต์นะครับ ตรงนี้คือแกนเฟอร์ไรต์นะครับอ่าตรงนี้ก็คือจะมีสปริงนะครับ ดันไว้นะครับ ดันไว้นะครับต้านไว้นะครับ อ่าส่วนขดลวดก็จะอยู่ตรงนี้ครับ หมุนหมุนอยู่ตรงด้านในนี่นะครับอ่าหมุนตรงแกนพลาสติก ตรงนี้นะครับอ่าเมื่อลงไปปุ๊บความถี่เปลี่ยนแปลงครับมันก็เลยความถี่ต่ำลงครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็ถอดออกมาดูนะครับ อันนี้คือแกนเฟอร์ไรต์นะครับดำๆเนี่ยมันก็นะมีแรงดันน้ำมันก็จะกดเข้าไปเนี่ยกดเข้าไปในแกนนี้นะครับอ่าขดลวดก็จะอยู่ ด้านในนะครับ นะครับอันนี้คือแกนเฟอร์ไรต์นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีสปริงด้วยนะครับสปริงอยู่ข้างในนะครับ ครับสปริงอยู่ข้างในนี่ครับ อ่ามีสปริงด้วยนะสปริงตรงนี้นะครับ โอเคนะตรงนี้นะ อันนี้เป็นของ แอล จี นะครับ นะอ่าตรงสปริงนี่นะครับ ตรงสปริงนี้นะครับอ่า มันจะมีตรงนี้มันจะมีอะไรนะ มีคล้ายๆอ่า ให้ขันได้นะครับ อ่ามันจะมี ไอ้ตรงเนี้ยไขได้นะครับ อันนี้ผมไขออกมาแล้วนะครับเนี่ย อ่าขดลวดมันก็จะอยู่ตรงประมาณนี้นะครับเห็นเป็นทองทอง เป็นน้ำตาลน้ำตาลอยู่ตรงเนี้ย อ่าเขาจะพันรอบแกนพลาสติกนี้อีกทีครับ อันนี้แม้จะมีสกุไลอันนี้ผมตอนหลังมันอยู่ตรงนี้นะครับผมถอดออกมาแล้วไอ้ตรงเนี้ยถ้าไขลงไปนะครับ ถ้าไขลงไปก็จะทำให้สปริงเนี่ยสั้นลงนะครับ ทำให้สปริงเนี่ยเวลาไขน็อตตัวนั้นมานะครับจะทำให้สปริงตรงเนี้ยถูกกดลงมานะครับทำให้สปริงมันสั้นลงนะครับมันมันสั้นลงพอสั้นลงปุ๊บ มันก็แข็งนะครับเมื่อเมื่อแข็งปุ๊บมันก็จะ แรงดันลมเข้ามานะมันต้องใช้แรงดันลมมากต้องใช้น้ำมากนะครับ จึงจะได้ความถี่ที่ต่ำพอที่จะ ซี พี ยู ที่จับได้นะครับ ที่ตั้งที่ตั้งตั้งระดับน้ำปุ๊บ ซี พี ยู ก็จะจับความถี่ที่ระดับหนึ่งครับ มันกดลงมามันมันต้องใช้น้ำมากขึ้นจะทำให้น้ำมันเต็มเต็มเต็มถังได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไปคลายน็อตออกนะครับ ตรงนั้นนะครับ หรือ เกิดเหตุการณ์ว่าเอ่อ เอ่อแบบ กาวที่เขาอัดไว้นะครับมันหลวมมันหลุดอ่ามันไม่มีแล้วนะครับ มันสปริงตัวนี้มันจะดันตอนปั่นซักอะไรนะครับ จะทำให้น็อตตัวนั้นนะครับคลายออกมานะครับ และสปริงนี่ก็จะยาวขึ้นนะครับ ทำให้แรง แรงน้ำกดเข้ามานะครับ นิดเดียวไม่ต้องมากครับ ก็กดถึงความถี่ต่ำตรงนั้นได้ ผลก็คือน้ำลดลงครึ่งถังนะครับ ระดับน้ำเลเวลเต็มแต่น้ำก็จะลดลงครึ่งถัง ครับ ทีนี้ก็เนี่ยอย่างนี้นะครับ นี่สปริงกด อันนี้มันจะมีที่ปรับตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นก็จะเขียนว่าห้าโวลต์นะครับ pressure ใช้ไฟที่ห้าโวลต์นะครับ เขียนไว้ห้า ห้าโวลต์
ภายในตัว pressure ยังมีลูกเหล็กกลมๆนะครับ สีบรอนซ์เงิน ลูกเหล็กกลมๆนั้นก็พอดีมันไม่ได้อยู่ในรูปภาพนี้นะครับ ถ้าของ Samsung จะไม่มี แต่ถ้าเป็น แอล จี เนี่ยมันจะมี เม็ด ลูกเหล็กกลมๆ เวลาเอาตัว pressure มาเขย่า ก็จะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก คือลูกเหล็ก ตัวนี้มันจะ แฝงอยู่ภายในครับ มีไว้เพื่อเวลาเครื่องซักผ้ามันโยก ไอ้ลูกเหล็กที่อยู่ในตัว pressure เนี่ยมันจะแกว่ง แล้วก็จะทำให้ความถี่ในตัว pressure มีความเปลี่ยนแปลง ในลักษณะเฉียบพลันทำให้ เอ็ม ซี ยู รับรู้ได้ว่าถังเขย่า หรือมีการเตะถังอย่างรุนแรง เอ็ม ซี ยู เอ็ม ซี ยู ก็จะสั่งหยุดไฟที่มอเตอร์ แล้วก็จ่ายไฟให้วาล์วน้ำปล่อยน้ำเข้าเครื่อง แล้วทำการซักใหม่เพื่อเป็นการเกลี่ยผ้าให้เสมอ เพื่อทำการปั่นแห้งในรอบต่อไปได้นั่นเอง
ทีนี้ ทีนี้ เมื่อทำการทดลองอันนี้ผมจะทำการทดลองนะครับว่าเมื่อเราป้อนไฟนะครับ สองจุดห้า โวลต์เข้าไปริมกับริม แล้วก็ขากลางต่อกาวนะครับ เมื่อทันทีที่ป้อนไฟเข้าไป pressure ก็จะต้องสร้างความถี่นะครับ แต่ความถี่จะไม่เสถียรและความแรงก็จะต่ำมากนะครับ เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือผมได้ป้อนไฟเข้ามานะครับ ขากลางเนี่ยป้อน กราวเข้ามานะครับ ส่วนริมเนี่ย ป้อน สองจุดห้า โวลต์นะครับ ริมนี้ก็ป้อน สองจุดห้า โวลต์นะครับ โดยใช้สายคีบเอา สองจุดห้า โวลต์มาต่อให้ข้างนี้ด้วยนะครับ หลังจากต่อไฟเสร็จปุ๊บมันก็จะสร้างความถี่ทันทีครับ โดยผมใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ สายวัดสีดำจับไว้ที่กราวนะครับ การวัดความถี่ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วนะครับ อันไหนก็ได้ อันนี้ผมใช้สีดำจับ ส่วนสายสีแดงนะครับ ก็มาแตะตรงนี้เพื่อวัดความถี่นะครับ แต่ แต่ไม่จำเป็นต้องไปแตะนะครับ เราเฉียวเฉียวเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันก็จะขึ้นความถี่ขึ้นมาเลยครับ ประมาณ เก้าสิบเก้า เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ไม่ใช่ความถี่ที่แท้จริงของมันนะครับ เพราะว่ามันไม่เสถียรภาพนะครับ และมันอ่อนมากนะครับ ดังนั้นการวัดก็จึงวัดได้ความถี่ผิดเพี้ยนนะครับ บางครั้งก็ได้เท่านู้นเท่านี้ครับ ไม่แน่นอนครับ แต่ถ้าหากว่าเราแตะลงไปเนี่ยความถี่สักพักหนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์เฮิรตซ์เลยครับ เนื่องจากว่ามันถูกกลืนนะครับ เนื่องจากว่ามิเตอร์มีการสูญเสียในในการวัดนะครับ ไม่ไม่ไม่คือไม่สามารถความสามารถยังไม่ถึงที่จะจับไอ้ความถี่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะมันอ่อนนะครับ ถ้าถ้าเฉียวๆมานะครับ อย่าไปแตะนะครับ จะได้ความถี่ที่ จะเห็นความถี่การเปลี่ยนแปลงของความถี่ได้ชัดเจนกว่าครับ ถ้าแตะลงไปสักพักมันจะเป็นศูนย์ครับ นี่นะครับ ปล่อยไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าห้าโวลต์นะครับ ดี ซี ห้าโวลต์อ่า เห็นไหมครับ เอามาเฉียวๆนะครับ ความเนี่ย อย่างนี้ความถี่เหลือสี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ เป็นความถี่บ้านครับ อ่า ไฟบ้าน ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ นะครับ พอมาใกล้ๆ ความถี่ขึ้นไปเลยครับ ร้อยฝ่าเลยครับ เห็นไหมครับ ร้อยฝ่าเฮิรตซ์ ร้อยเห็นไหมสวิงไปสวิงมานะครับ ยังไม่ได้แตะนะครับ แค่ใกล้ๆนะครับ แค่ใกล้ๆก็จะมีความถี่ขึ้นเลยครับ อ่า ถ้ามาถึงตรงนี้ความถี่จะเหลือแค่ไฟบ้านครับ ห้าสิบเฮิรตซ์ครับ พอเข้าไปใกล้ ก็มาอีกแล้วครับ พอเข้าไปก็มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วครับ ยังไม่ได้แตะนะครับ ตรงนี้ ยังไม่ได้แตะลงไป แค่แค่เอาไปเฉียวๆกับ กับตรงสนามแม่เหล็กนะครับ กับซีที่สร้างความถี่มันมีความถี่สนามแม่เหล็กส่งออกมาแล้ว อันนี้แสดงว่าความถี่มาแล้วครับ แสดงว่า pressure ตัวนี้สามารถสร้างความถี่ได้แล้วนะครับ แต่มันจะไม่เสถียรนะครับ แล้วก็ มิเตอร์ความสามารถก็ยังไม่พอ อันนี้แตะเลยนะครับ แตะแล้วเป็นศูนย์เฮิรตซ์เลยครับ แตะสักพักมันจะเป็นศูนย์เฮิรตซ์นะครับ เห็นไหมเฉียวๆเข้าไปขึ้นเลยครับ อ่า พอขึ้นมาตรงนี้ก็เหลือห้าสิบเฮิรตซ์ นะครับ อ่า จากนั้นก็แตะเข้าไปครับ เอาไปใกล้ๆครับยังไม่แตะ ก็ร้อยฝ่าเฮิรตซ์แล้วนะครับ ร้อยฝ่าเฮิรตซ์แล้ว อันนี้แตะลงไปแล้วครับ แตะสายวัดลงไปแล้ว แตะปุ๊บ อ่า แตะยังไม่แตะ เอาแตะ แตะแล้วครับ แตะยังยัง อ่า แตะแล้วนะครับ แตะแล้วครับ อ่าแตะลงไปแล้วนะครับอันนี้อันนี้แตะลงไปแล้วครับเห็นไหมสักพักมันก็เหลือศูนย์เฮิร์ตครับ แตะลงไปสักพักก็จะเหลือศูนย์เฮิร์ตครับอ่านี่ลอยมาแล้วครับอ่านี่แตะลงไปอีกแล้วครับ อ่าสักพักมันก็เหลือศูนย์เฮิร์ตครับ คือมันเกิดการสูญเสียในการวัดนะครับมันก็เลยสัญญาณมันอ่อนอยู่แล้ว ดังนั้นจึงใช้เฉียวๆเอาก็จะเห็นความถี่ว่ามันมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดฝ่าจิ้มลงไปนะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับเก้าสิบเก้าเฮิร์ตซ์ มันเก้าสิบเก้าเฮิร์ตซ์นะ จริงๆแล้วความถี่ของมันคือเท่าไหร่ครับขณะไม่มีน้ำไม่มีแรงดันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก เคเฮิรตซ์นะครับ เมื่อน้ำเต็มถังก็จะมีประมาณ ยี่สิบสอง เคเฮิรตซ์นะครับ อันนี้มันวัดได้แค่นี้เองครับแค่ร้อยเฮิรตซ์มันมีขึ้นมาให้เห็นแค่ร้อยเฮิรตซ์เองครับ นี่ลองวัดไฟนะครับว่าใช้เท่าไหร่ครับข้างนี้นะครับ สองจุดห้า โวลต์ครับ สองจุดห้า โวลต์ครับ ดี ซี นะครับไฟตรง ส่วนก็แตกอีกอันนึงครับอ่า สองจุดห้า โวลต์ครับริมนี้ก็ สองจุดห้า ริมนี้ก็ สองจุดห้า นะครับ อ่าทีนี้ก็ วัดความถี่ต่อครับมาปั๊มมาที่โวลต์แล้วก็กดปุ่มเหลืองนะครับให้เป็นเฮิร์ตซ์นะครับให้เป็นเฮิร์ตซ์ เอช แซด จากนั้นก็ลองทำการวัดใหม่ครับ เอาเข้าไปใกล้ๆครับ ใกล้ๆครับ อันนี้ พอเอามาไกลก็ไม่มีความถี่ครับเป็นไฟความถี่ขึ้นห้าสิบเฮิร์ตซ์คือไม่มีความถี่ครับคือเป็นไฟบ้านไม่ใช่ครับ เหมือนจับไฟบ้านนะครับอ่าทีนี้เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ขึ้นเป็นร้อยเฮิร์ตซ์ครับ อ่าร้อยเฮิร์ตซ์ ทั้งสองฝั่งครับมันจะขึ้นได้ เป็นความถี่ที่นั่นนะครับ ไม่เสถียรภาพอันนี้แตะแล้วก็เลยเหลือศูนย์ครับ แตะลงไปเลยที่ อ่าขั้วมัน อันนี้ก็แตะ อยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆยังไม่ทันแตะนะครับความถี่จะขึ้นมา แสดงว่าความถี่มาแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าแสดงว่าความถี่มาแล้ว พอแตะลงไป พอแตะลงไปมันก็ อันนี้แตะลงไปแล้วเนี่ย พักหนึ่งก็เหลือศูนย์ใช่ไหมอ่าพักหนึ่งก็เหลือศูนย์เฮิร์ตซ์แล้วครับ เหลือศูนย์เฮิร์ตซ์ครับ อ่ามาดูถ้าเราใช้มิเตอร์เข็มในการวัดบ้างครับ อ่ามิเตอร์เข็มถ้าเราใช้มิเตอร์เข็มในการวัดบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับอ่า อันนี้เราวัด A เอ ซี นะครับ ไอ ดี ซี นะครับ โดยปรับไปที่ย่านวัด สองจุดห้า โวลต์นะครับ ย่าน สองจุดห้า โวลต์ ดี ซี ตรงนี้นะครับ จะได้ สองจุดห้า โวลต์ทั้งสองฝั่งนะครับริมนี้กับริมนี้ได้ สองจุดห้า โวลต์นะครับ อ่าทีนี้ก็ปรับ selector ไปที่ สอง สิบ เอ ซี วี นะครับ ปรับไปที่ สิบ เอ ซี วี เพื่อจับความถี่นะครับ แล้วก็ดึง สายวัดสีแดงออกแล้วก็มาเสียบไว้ที่ output นะครับ output อ่าตรงนี้เป็นการวัดความถี่นะครับอ่าอันนี้เป็นการวัดความถี่ อ่า อย่างนั้นเราก็ทำการวัดความถี่นะครับ อ่าอันนี้ก็ทำการวัดความถี่นะครับ อ่า เข็มนะครับอ่าสายวัดสีดำจับไปที่ราวนะครับ อ่าฝั่งหนึ่งก็จะมี สองจุดห้า ฝั่งนี้ก็จะมี สองจุดห้า นะครับอ่า มันจะขึ้นนิดเดียวครับต้องสังเกตดีๆนะครับอันนี้ อันนี้ความถี่มันเบามากนะครับ ถ้าใส่ไปในเครื่องซักผ้าจะมีความแรงที่ ศูนย์จุดหก เอ ซี วี เลยนะครับ ถ้าใส่ในเครื่องซักผ้าจะมีความแรงที่ ศูนย์จุดหก เอ ซี วี นะครับทั้งสองฝั่งเลยครับ กลางกับริมนี้กลางกับริมนี้นะครับ แต่เราปล่อยออกมา วัดโดดๆเนี่ยจะตกนะครับความถี่จะไม่มีเสถียรภาพเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ขึ้นไปครึ่งขีดเองครับ ครึ่งขีดนะครับ แล้วพอแตะลงไปนะครับเห็นไหมครับความถี่จะตกลงมานะครับเกือบศูนย์เลยนะครับ ตกมาที่ศูนย์เลยนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าความถี่มันต่ำมากนะครับอันนี้คือแบบแตะลงไป แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้แตะลงไปนะครับเอาแค่ไปใกล้ๆนะครับเฉียวๆมันดิจิตอลแบบเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นการ induce นะครับ ความถี่มันจะ induce เข้ามาที่สายนะครับกระโดด induce แปลว่ากระโดดข้ามนะครับกระโดดข้ามจากข้ามอากาศมานะครับกระโดดข้ามอากาศมาแล้วก็เข้าสายนะครับ อ่ามันก็จะเข็มให้เข็มตีขึ้นได้นะครับแต่เมื่อแตะลงไปก็จะตกเหลือศูนย์ ศูนย์เหมือนกันนะครับความแรงเป็นศูนย์เลยนะครับ หมายความว่าความแรงต่ำมากนะครับเห็นไหมครับลงมานิดนึงครับ อันเนี้ยอันนี้คือปล่อยลอยๆไว้นะครับเอาไปใกล้ๆนะครับแต่ไม่แตะไม่แตะนะครับจะมีครึ่งขีดครับอ่าอย่างเงี้ยมันจะไม่มีนะเอาเอาเข็มขึ้นมาแล้ว ทีนี้เอาเข้าไปใกล้ๆครับมันจะขึ้นมาครึ่งขีดนะครับถ้าใกล้ๆนะครับ อ่าตรงนี้จะขึ้นครึ่งขีดนะครับเห็นไหมครับขึ้นประมาณครึ่งขีดนะครับ ครึ่งขีดนะครับประมาณครึ่งขีดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แตะอ่าพอวัดลงไปนะครับแตะลงไปนะครับเห็นไหมครับตกลงมาแล้วครับ พอวัดก็จะตกลงมาอย่างนี้นะครับ อ่าพอวัดก็จะตกลงมาเลยครับอันนี้ก็แสดงว่าความถี่มัน มาแล้วนะครับแต่มันต่ำมากนะครับ หมายความว่าลอยนี่กับมีเข็มตีขึ้นได้สูงกว่านะครับแต่พอแตะ มันกลับดึงตกลงมานะครับ แสดงว่าบางครั้งตกลงมาต่ำกว่าศูนย์ด้วยนะครับแสดงว่ามันมีความถี่แล้วนะครับอันนี้มีความถี่แล้วครับแต่ความถี่มันไม่เสถียรภาพนะครับ มันเบามากนะครับ ก็ถือว่าได้ศูนย์ A ศูนย์ เอ ซี วี เลยครับความแรงแทบไม่มีนะครับ นะครับเกิดขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมพอพอวัดลงไปก็จะตกลงมานะอ่าพอจิ้มลงไปที่ขั้วริมนะครับก็จะตกลงมาอ่าตกลงมาครับ จิ้มลงมาก็ตกลงมานะครับ เมื่อนำไปใช้กับเครื่องซักผ้านะครับ เมื่อนำไปใช้กับเครื่องซักผ้า เสียบเข้าไปในเครื่องซักผ้านะครับ เมื่อเราติดตั้งเข้าไปแล้วเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เมื่ออยู่ในเครื่องซักผ้านะครับ เมื่อเราทันทีที่เราเสียบไฟเข้าเครื่องซักผ้านะครับไม่ต้องกดปุ่ม power นะความถี่จะออกมาจากขา pressure ไปยังบอร์ดวงจรนะครับ ก็เหมือนที่วัดให้ดูนะครับเมื่อมีไฟเข้ามามันก็สร้างความถี่เลยนะครับ มันจะมีไฟเข้ามาทันทีเลยนะครับเมื่อเสียบปลั๊กไฟ เอ ซี เข้าไปนะครับไม่ต้องกดปุ่ม power นะครับ มันจะสร้างก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับแต่ถ้าเมื่อมันอยู่บนบนบนเครื่องซักผ้าแล้วนะครับมันจะมีการอะไรนะขยายความถี่นะครับ จุดที่วัดตะกี้นี้นะครับ เป็นจุดที่ยังไม่ได้จะขยายความถี่นะครับ มันจะมีอยู่ตรงนั้น ศูนย์จุดหก เอ ซี วี ทันทีเลยนะครับแล้วเมื่อผ่านการขยายความถี่ในบอร์ดวงจรนะครับ มันจะต้องเข้าไปอีกทีไปขยายในบอร์ดวงจรนะครับ ขยายเสร็จนะครับ ให้ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับจากนั้นก็เข้าไปบอกที่ ซี พี ยู นะครับ บอก ซี พี ยู ว่าตอนนี้มีความถี่ที่เท่าไหร่นะครับ ขยะขณะยังไม่มีน้ำนะครับความถี่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ขณะน้ำเต็มถังความถี่ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ ลดลงมานะครับ เมื่อมีน้ำเต็มถังจะลดลงมา สี่ กิโลเฮิรตซ์ครับ ซี พี ยู ก็จะคอยตรวจจับนะครับตรวจจับความถี่นะครับว่าได้ตามระดับที่เรากด ถ้าเรากดสูงสุดเนี่ยเขาจะจับอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์นะครับประมาณนะครับ เมื่อได้ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์ที่ตามที่เขา ทำไว้นะครับเขาก็จะ ซี พี ยู ก็จะสั่งให้มันหยุดน้ำทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับอ่านี้อันนี้คือเสียบก่อนนะครับเสียบแล้วไม่ต้องไม่ต้องวัดเออไม่ไม่ต้องกดปุ่ม power นะครับมันจะมีการสร้างความถี่ที่ ยี่สิบหก กิโลเฮิรตซ์ทันทีนะครับ อ่า ทีนี้ เราก็กดปุ่ม power นะครับกด level ตั้งระดับน้ำสูงสุดแล้วกด start นะครับ เครื่องก็จะทำการปล่อยน้ำนะครับเมื่อมีน้ำไหลเข้าถังก็จะเกิดแรงดันผ่านท่อสายน้ำเกลือนะครับคล้ายๆน้ำเกลือนะครับ เข้าไปกดที่ เข้าไป ในตัว pressure นะครับ ก็จะไปกดยางแผ่นยางที่อยู่ในตัว pressure เข้าไปในแกนเหล็กไปดันแกนเหล็กนะครับแกนเหล็กเฟอร์ไรต์นะครับ ดันเข้าไปแล้วก็เข้าไปในดันเข้าไปในขดลวดนะครับทำให้สนามแม่เหล็กของขดลวดนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยิ่งเข้าลึกก็ยิ่งความถี่ต่ำลงนะครับ หมายความว่าน้ำยิ่งมากก็จะยิ่งความถี่ต่ำลงนั่นเองนะครับ ซี พี ยู ก็จะทำการตรวจจับความถี่นะครับ ถ้าความถี่ต่ำถึงจุดที่ ซี พี ยู ตรวจจับหมายถึงว่าเรากดตั้งระดับน้ำไว้เท่าไหร่นะครับ ซี พี ยู ก็จะจับระดับความถี่ที่เรากดนั้นนั้นนะครับ ซี พี ยู ก็จะสั่งให้ปิด ถ้าได้ปุ๊บนะครับ เมื่อกดน้ำหนักกดแรงดันเข้าไปจนถึง แกนโวไลท์เข้าไปลึกๆนะครับลึกขึ้นเรื่อยๆจนความถี่ต่ำถึงจุดหนึ่งนะครับ ซี พี ยู ก็ จะสั่งปิดไฟที่วาล์วน้ำนะครับ ซี พี ยู ก็จะสั่งมอเตอร์ด้วยนะครับ ให้หมุนซ้ายและหมุนขวานะครับทำการซักตามระบบต่อไปนะครับ สมมุติถ้าไม่มีความถี่นะครับ ไม่มีความถี่ไปบอก ซี พี ยู นะครับ สมมุตินะครับ ซี พี ยู เมื่อรู้ว่าไม่มีความถี่ก็หมายความว่า ซี พี ยู ก็จะทำการสั่งเลยครับ ให้มีเสียงเตือนนะครับ ติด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 นะครับ ให้เตือนว่าร้องให้ร้องเลยนะครับและเครื่องซักผ้าก็จะไม่ทำงานเลยครับ สำหรับบทนี้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ